สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Mer CuRy เองครับ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมรู้สึกได้ว่าเกม Apex Legends เนี่ยกำลังมาแรงพอสมควรเลยแหละครับ แล้วก็คือด้วยความที่ผมเป็นผู้เล่นเกม Apex Legends อยู่แล้ว แล้วผมก็เล่น Titanfall สอง มาก่อนด้วย ทีนี้เนี่ยคือผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ Apex Legends แต่เห็นว่าก็มีหลายช่องนะครับที่เขาทำไปแล้ว ผมก็เลยคิดว่า อืม งั้นลองมาทำ Titanfall ดูบ้าง เผื่อในอนาคตข้างหน้า Apex Legends จะเอา Titan เข้ามา วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ Titan ที่ผมเล่นบ่อยที่สุดนะครับ ก็คือ Ronin ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญรับชมได้เลยครับ Ronin ถูกสร้างโดยบริษัท Hammer Robotics ด้วยความที่ Ronin อัปเกรดเพิ่มเติมมาจากหุ่นประเภท Strider ทำให้ Ronin มีน้ำหนักที่เบาและความคล่องตัวที่สูง Ronin ถูกออกแบบมาให้ต่อสู้ในระยะประชิด จึงติดตั้งอาวุธมาสองประเภทคือ หนึ่ง Lead Wall Shotgun เป็นอาวุธหลักของ Ronin มีประสิทธิภาพที่สูงในระยะใกล้ ใช้สำหรับยิงอัดหน้าศัตรู ทำให้ Ronin ได้เปรียบอย่างมากในระยะใกล้ สอง Sword ดาบขนาดใหญ่ Ronin เป็นไททันตัวเดียวที่มีอาวุธระยะประชิดเป็นดาบ ซึ่งนั่นก็ทำให้ Ronin เป็นไททันที่มี damage ระยะประชิดแรงที่สุด มาพร้อมกับสอง skill คือ หนึ่ง Axe Wave Ronin จะฟาดดาบเสยไปข้างหน้า ทำให้เกิดคลื่นไฟฟ้าขนาดใหญ่ สร้างความเสียหายสูงให้กับไททันและพลขับ สอง Sword Block Ronin จะนำดาบขึ้นมาบังด้านหน้า ทำให้รับ damage ความเสียหายได้น้อยลง skill ต่อมา Phase Dash Ronin ถูกติดตั้งเทคโนโลยีที่ทำให้เข้าไปในช่องว่างระหว่างมิติได้ ทำให้ Ronin ใช้หนีหรือใช้เข้าไปประชิดศัตรูได้อย่างรวดเร็ว เหล็กที่บางเบาทำให้เคลื่อนไหวได้เร็ว แต่แลกกับการได้รับ damage มากกว่าไททันตัวอื่น ที่เหลือก็อยู่ที่ความสามารถของพลขับแล้วล่ะครับ ว่าจะใช้ Ronin ได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ Standing by for Titanfall ครับ